ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมผม paquaio8 Channel นะครับ วันนี้เราจะมาบอก rune ที่ใช้ของ Bright นะครับ แล้วก็บอกตัวที่สามารถแก้ทาง Bright ได้นะครับ ไปดู rune กันเลยครับ rune ที่ผมใช้นะครับจะเป็น Awake Awake 10 แล้วก็ Claw 10 แล้วก็ s n e 10 นะครับทำไมอะเหรอ เพราะว่ามันจะทำให้ Bright ถ้าโจมตีแล้วมันก็ คือด้วย skill ที่2มันจะทำให้โจมตีเร็วขึ้น 150%แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราบวกความเร็วนี้ไปอีกก็จะโจมตีอภิมหาเร็วแล้วก็ฟาร์มเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ rune อีก rune นึงที่ผมใช้ก็คือ rune critical ครับ Rampage 10 Dragon Claw 10 Thorn 10 นะครับ แล้วก็อีก rune หนึ่งครับที่ใช้ได้ก็คือ Onslaught 10 Dragon Claw 10 แล้วก็สปิริต10 ครับ นี่คือ rune ที่มันใช้นะครับ แล้วก็มาดูตัวที่แก้ทาง Bright กันเลยนะครับ หนึ่งในนั้นคือลิกเตอร์ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลิกเตอร์ทำให้ Bright ตายใน3วิแรกแล้ว Bright ยังฆ่าไม่ได้ คือลิกเตอร์ไม่ตายภายใน3วิแน่นอนครับ เพราะว่ามันยังมี skill ที่2ที่มันจะเป็นอมตะ 0.75 วิเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าลิกเตอร์ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้นภายใน3วินะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าลิกเตอร์ร่วมมือกับ Bright เนี่ย อีอายวายวอดเลยครับ สู้ไม่ได้ คือถ้าสมมติลิกเตอร์บวก Bright เนี่ย คือ ไม่ต้องพูดนะ แม่ง ไม่ต้องเล่นแล้วล่ะ โอเคตัวต่อไปครับก็เป็นฟลอเรนติโนครับฟลอเรนติโนที่ไหนวะฟลอเรนติโน ครับฟลอเรนติโน
The fragrance of romance.
เพราะว่าฟลอเรนติโนเมื่อกดใช้ ulti นะครับ มันจะดูดเลือดเนาะ แล้วมันก็ไม่ตายภายใน3วินั่นแหละครับ เนี่ยเหมือนที่ นี่ skin ใหม่เซเว่นได้แล้ว ได้ skin เซเว่นมาแล้ว ไม่เอา skin ใหม่ เอา skin ใหม่เท่มากเลยครับ ไม่ตาย skin ดี skin ก็ดีไม่แรงได้ไง แอก เซเว่นเนี่ยเหมือนหล่อ นี่ <laughs> เท่ แล้วตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเนาะ และตัวต่อไปก็เป็นวอลคราดนะครับวอลคราด วอลคราดนะครับ เพราะอะไรเหรอเพราะว่าวอลคราดเป็นตัวที่ สมมุติว่าแบบมันกด ulti ใช่ไหมวอลคราดหาวอลคราดไม่เจอ <laughs> ดีไง นี่ครับ
Light is fleeting.
เพราะว่าถ้าวอลคราด คือ Bright เป็นตัวที่แพ้ทางพวก burst ชุดเดียวตายนะครับ ซึ่งวอลแคทก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ แล้วเขาว่า แล้ว ulti มันก็แบบจะไม่ตายเนาะคือมันก็โกง แล้วมันก็ burst ทีเดียวก็ถ้าเป็นพวก carry ตายเลยนะ ซึ่ง Bright มันเป็น carry นะ มันก็จะเกือบตายอะ่ะ แล้วมันก็ฆ่าวอลขาดภายใน3วิไม่ได้แน่นอนด้วย ถ้ามันกด ถ้าวอลขาดกด ulti นะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวที่ ง่ายมากไงว่า ตัวที่แบบ ทุกคนทุกคนก็แบบ ใช้กันบ่อยนะ คริกแนกครับ เพราะว่าคริกแนกถึงแม้จะเป็นแท้งเป็นตัว หาเหวอะไรก็ตาม มันก็ burst ชุดเดียวก็แทบตายเหมือนกันแหละครับ คือมัน burst ชุดเดียวก็ตายด้วยซ้ำอ่ะ คือ เอาง่ายนะ มันเป็นตัวที่ burst ชุดเดียวตายครับ แล้วคือไบรท์ก็ไม่น่าจะอยู่รอดได้ ถึง3วิมันก็ฆ่าคลิกแนกไม่ได้ อยู่ดี อาจจะฆ่าได้นะ แต่ผมว่าไบรท์น่าจะโดนชุดเดียวแตกแล้วไม่น่าจะกด ulti ทันนะ ตัวต่อไปครับ แลดครับแลด
This is gonna be the
โดทั่วทั่วทั่ว แลดครับ มันเป็นตัวที่ค่อยๆ poke นะ แล้วมันก็ burst ดอกเดียวก็แทบตายเหมือนคริสแนกเลยครับป๊บป๊บปุ๊บปุ๊บปาก มันเป็นตัวที่โกงมาก ตุ่ม ผมขอบอก combo ทุย คอมโบไบรท์ใหม่นะครับ ผมบอกผิดเนาะ มันต้องเป็นคอมโบไบรท์มันต้องเป็น1 2 3นะครับ นี่ครับ
We mend errors for our future.
ให้ไบรท์ได้โชว์เท่ ดู นะครับต้องกด skill 1 skill 2 skill ulti นะครับ แปลงร่าง นี่ อย่างหล่อเท่ หล่อเท่เลยนะครับ เอื้อ หัว ปิ้ง แล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วแค่จะมาบอกตัวที่ มันแก้ทางออเรนได้นะทุกคน และตัวผมจะแถมให้นะ ตัวที่ออเรนชนะทุย ติดอีกแล้วชอบไบรท์ชนะทางมากๆ คือตัวนั้นแพ้ทางไบรท์มากเอเลนดอร์ครับ
Life.
ถ้าเป็นสำหรับ assassin ทั่วไปอะครับ มันจะแบบ assassin ทั่วไปอะครับ มันจะแบบ เขาเรียกไงอะทุกคน มันจะแบบ assassin ส่วนใหญ่มันจะตีโจมตีระยะไกลถ้าสมมติเอเลนดอร์ มันอยู่ตรงป้อมมันมาเราที่เลนกลางใช่ไหมแล้วผีเสื้อมันอยู่ตรงป้อมแล้ว มัน assassin ไงเราโจมตีชุดเดียวแล้วมันไม่ตายแล้วมันกลับไปที่นั้นคือมันก็หนีได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นไบรท์อ่ะมันจะตีได้ทางระยะใกล้ระยะไกล มันก็จะแก้ทางเอเลนดอร์ได้ แล้ว skill ที่สองของมันอ่ะมัน dash เข้าไปใช่ไหมมันก็ โดนเอเลนดอร์เต็มๆอ่ะ ถึงว่าเป็นตัวที่แก้ทางเอเลนดอร์ดีใครที่แบบสมมติว่ามันหลุดแบนเนาะสมมติว่า Bright มันหลุดแบนแล้วอีกฝั่งหนึ่งเอาเอเลนดอร์มาก็เอา Bright ไปแก้ทางเอเลนดอร์เลย
We all have our
have a ปึ้ม นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดทุกสิ่งทุกอย่าง และแต่ไม่ต้องกด dislike ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่ามาลืม แล้วก็อย่ามาซื้อ แล้วก็อย่าลืมมาซื้อไบค์กันเยอะๆนะครับเป็นไรวะพูดติดใจขัดๆคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ